เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะ กับเจ้า Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวถึงหนึ่งล้านแปดแสนนะคะ วันนี้อยู่ในมือน้องเก๋นะคะ ขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงนะคะ เกือบล้านสองนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ เจ้า Toyota เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Toyota Camry Hybrid นะคะ แนะนำเลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยที่วิสารออโต้ค่ะ สาขากาญจนาภิเษกนะพี่ราคาถูกย่อมเยามากๆ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ รถยนต์มือสองนะคะ น้องเก๋แนะนำนะคะ ดาวให้เยอะเข้าไว้นะคะ ผ่อนให้น้อยปีนะคะ จะคุ้มค่ากับตัวลูกค้ามากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ค่างวดแค่หมื่นกว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ สวยครบๆนะคะ มาจบที่วิสารออโต้คาร์ได้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องเก๋จะพาไปชมนะคะ ว่าสภาพรถเข้าใหม่เป็นแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็มาดูโฉมหน้านะคะของเจ้า Toyota Camry นะคะ Hybrid คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะ Toyota นะคะ คาดด้วยสีฟ้าแบบนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟ daytime นะคะ ลูกค้าเดิมนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กมาแล้วนะคะ เส้นลายสวยเลยทีเดียวนะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมระบบ smart keyless นะคะ ดูภายในภายใน อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าสภาพรถเข้าเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรา cleaning นะคะทำความสะอาดให้อีกทีนึงนะคะ หลังคานะคะ ดูภายในองค์ประกอบนะคะ มีพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบปุ่ม push start นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สีฟ้าสวยงามนะคะ พี่จ๋า ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าถูกโฉลกกับสีฟ้านะคะ เก๋แนะนำเป็นเจ้า Toyota Camry Hybrid คันนี้เลย ประหยัดไปกว่าป้ายแดงเกือบล้านสองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเบาะเราทำความสะอาดเดี๋ยวก็ใหม่นะ เดี๋ยวเก๋มาให้ดูสภาพตอนเขาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะอ่ะด้านท้ายนะคะ Camry Hybrid นะคะ สีสวยนะคะ สวยงามนะคะ นี่ ดูภายในกันนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรหาเก๋ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม หนึ่ง นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารถน้องเก๋ทุกคันรับประกันบอดี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ และรถสวยๆแบบนี้สภาพแบบนี้อยู่ไม่นานรีบๆโทรเข้ามานะคะ